สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมากับเราสองคนแม่ลูกใน She Home Cooking and More นะคะ เนื่องจากว่าหลาย episode แล้วเราฝรั่งมังค่ากันไปเยอะ เที่ยวนี้หมอมองก็เลยคิดว่าเรากลับมาทำอาหารไทย
อืม
ที่ทำแล้วทานได้กันในครอบครัวดีกว่านะคะ
ครับ Welcome back to She Home Cooking and More. After we've been to Italy for the past <laughs> 2 weeks with Chef Fabio,
<laughs>
we're back doing Thai food, but today will be the northern Thai food.
Right. ค่ะ
This menu you can cook and share with your family.
นี่คิดว่าอันนี้มันเป็นเมนูอะไรที่ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ทานแหนมกับอย่างอื่นได้จะเป็นผักสด
ครับ
จะเป็นแคบหม
อื
ู
มใช่
จะเป็นไส้อั่วนะคะ
So this menu that you can have it with many different things. Vegetables, you can have it with pork rinds, you can have it with the northern sausage.
Non sausage นะคะเอาละค่ะ
Yes.
มาดูส่วนผสมนะคะ ไม่ยากแต่จริงๆเนี่ยเรียกว่าที่ใช้เวลาคือการย่าง ก็จะมีมะเขือเทศ ซึ่งปกติในทางเหนือเขาใช้มะเขือส้ม ซึ่งตอนนี้มองหาไม่ได้ถ้าหาไม่ได้ใช้มะเขือเทศสีดาก็ได้
ครับ หาไม่ได้
แต่เพิ่นอันนี้มันเหลือนี่ก็เลยมาใช้ไม่เสียของ
อืม ครับ ครับ So tomatoes first of all ครับ
ค่ะ หอมแดง
Shallots,
ค่ะ กระเทียม
garlic.
นะคะ แล้วก็พริกหนุ่มมาลูก
พริกหนุ่มครับ Yes, it's a kind of chili
ค่ะนะคะ
ครับ The green one.
เดี๋ยว
Yeah.
ค่ะ ทั้งหมดเดี๋ยวสัดส่วนเนี่ยเดี๋ยวลิจะให้ลูกขึ้นให้นะคะ
ครับ
คือถ้าทำถ้วยเล็กจะใช้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ
ครับ
ถ้าบางคนไม่ทานปลาร้าใช้น้ำปลาได้แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย
ครับ Palm sugar and the fermented fish
ค่ะ ค่ะ
ครับ So but if you don't take it, you can use fish sauce as well.
ค่ะ It's like the anchovy
Yeah, it's like anchovy ครับ
sort of นะคะ เอาละค่ะ ingredient มีเท่านี้เองนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้พอเราได้ทุกอย่างที่ย่างมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาตำนะคะรีบตำน้ำพริกหนุ่มก่อนเลย สมมติว่าถ้าจำนวนของน้ำพริกมันเยอะค่ะ เราก็แยกเป็นครกๆไปได้ น้ำพริกหนุ่มเนี่ยบางบ้านก็ไม่บางตำราเขาก็ไม่ใส่มะเขือเทศนะลูกแต่ของหมอมองตำราหมอมองใส่
ครับ
อาจจะเป็นให้เขามีรสชาติกับสีสันนิดนึง
อืม So after we put everything into the oven
ค่ะ
for more or less around 30 minutes, and then we will start to putting them into the pestle and mortar.
ค่ะ original เนี่ยหมอมองว่าเขาย่างด้วยเตาถ่านลูก มันก็จะหอมกว่านี้หน่อย
อ๋อครับ
นี่บ้านเราเตาถ่านบนคอนโดก็คงโดนเขาประนาม พอย่างแล้วเนี่ยค่ะ ทุกอย่างจะตำง่ายมากหมอมองเลยใช้ครก อันนี้ไม่ต้องใช้ครกหินนะลูก
So after the vegetables are cooked, so it's pretty easy to smash them up.
ค่ะ ค่ะ คือบ้านอื่นนะลูกใช่ไหมเขาทานนังจิ้ว
ครับ
แล้วก็จิ้มจิ้ว บ้านเราต้องคำโตๆน้ำพริกเนี่ย
So it depends on how much you would like to have the น้ำพริกหนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
This is a pretty big batch.
ค่ะ
You can adjust to your likings.
Actually to the amount you the consume เนอะ
Yes. Yeah.
น้ำพริกหนุ่มเนี่ยจะต้องเป็นรสชาติของความเค็มนำนะคะ น้ำตาลเนี่ยอยากจะให้ใส่ทีละน้อยก่อน เพราะว่าผักส่วนใหญ่ทุกอย่างที่เราย่างแล้วมันจะมีความหวานในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ
So the น้ำพริกหนุ่ม would have a salty hint to it more than the other taste.
ค่ะ อือฮึ
And we only add a bit of sugar
อือฮึ
because usually the vegetables would have the sweetness.
Right, especially after you grilled it. นี่นะคะ มันจะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วมองจะตักออกก่อนนะ ใส่โบว์แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาผสมข้างนอกกัน นี่ ฝาก โอเคครับ นี่หลังจากที่หมอบ้องตำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามาใส่กระมังเพราะเราจะได้คลุกง่ายหน่อย
So after we smash up everything, we put this into the container to mix them up again.
ค่ะ Mix because we would add the ปลาร้า
ปลาร้า or the fermented fish.
ค่ะ bit by bit นะคะ แล้วชิมก่อนว่าเค็มพอหรือยัง ถ้ากลิ่นจัดจ้านไปก็ใช้น้ำปลาต่อ ถ้าไม่เค็มนะคะ อย่าใช้ปลาร้าหมดเลย บางท่านอาจจะไม่ค่อยชอบกลิ่นปลาร้าเท่าไหร่
To add it bit by bit, and then if you like it more salty, add more.
น้องอยากให้เค็มอีกนิดนึงลูก
To add a bit more.
Well, actually
Okay, all of that.
อันนี้เราทำถ้วยใหญ่ก็ใช้ปลาเยอะหน่อยนะคะ จริงๆ ถ้าเดี๋ยวขึ้นให้ว่าถ้าเป็นแบบถ้วยเล็กๆ ที่ทานกันใน Family เล็กก็ปลาร้าไม่ต้องถึงนะคะก็ใช้เป็นช้อนโต๊ะเฉยๆ ถ้าไม่ชอบก็ใช้น้ำปลาแทน ไอปริมาณของปลาร้าหรือน้ำปลาที่จะใช้เนี่ยเอาตามความเค็มที่ชอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกัน เอาละค่ะน้ำพริกหนุ่มของลี่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็ถึงบทบาทที่คุณลูกจะต้องจัดการให้ แต่เราก็แอบชิมกันไปแล้วนะ
ครับ <laughs>
จะบอกว่าไส้อั่วที่ได้มาวันนี้นะคะ ได้มาจากคุณเอกวัตรคุณหลานผู้ซึ่งน่ารักมากนะคะทำมาให้ทานอร่อยทีเดียวแอบชิมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะต้องเรียนเชิญคุณเอกวัตรมาช่วยทำไส้อั่วให้พวกเราดูนะคะ เพราะลี่เชื่อว่าหลาย
ครับ
ๆ คน โดยเฉพาะป้าดีเลนนะที่ดีเลนชอบมากไส้อั่ว ตอนนี้เดินทางมาเมืองไทยไม่ได้คงต้องหัดทำเองนะคะ
Our น้ำพริกหนุ่ม is done,
อือฮึ
and today we'll be eating it with the ไส้อั่ว or the northern sausage from คุณเอกวัตร
Right.
Soon we'll have him helping to show us how to cook this
To show us ค่ะ
to Auntie Delane as well.
Who loves the ไส้อั่ว very much นะคะ
Exactly นะครับ
And now she can't fly, she can't
<laughs>
because of the pandemic. เอาละค่ะคุณลูกคะช่วยจัดการให้หมอมองหน่อยสิคะ
ครับ ได้ครับ
โอ้กินกับไส้อั่วก็น่าจะอร่อยนะลูกป้ายบนไส้อั่วเนี่ย
เดี๋ยวงั้นลองแคบหมูก่อนนะครับ
หนูเอาแคบหมูก่อน
The pork rind อู้
แต่ว่าน้ำพริกทำเองนี่มันอร่อยอร่อย
อู้หอมมากครับ
หอมพริกกัน เนาะ
Smells very good.
อืม
เป็นไงลูก
อืมอร่อยครับ
ทุกอย่างเราทำเองเราก็รู้ว่าสะอาดใช่ไหมคะนะลูกเนาะ
ใช่ครับ อืมเริ่มเผ็ดๆนิดนึงแต่อร่อยครับ
แล้วลูก
แต่ว่ากลิ่นจะมีกลิ่นปลาร้านิดๆแต่ก็กำลังดีครับผม
โอเค โอเคถ้าใครไม่ชอบปลาใช้น้ำปลาแทนนะคะแต่บ้านเราชอบอ่ะ
อืม ครับ Smells really good. You get the aroma of the chili and everything when you eat, and also a bit of the spiciness.
โอเค อือฮึโอเค
It's like an aftertaste.
โอเค
It's really good. อร่อยมากครับ
อือฮึอือฮึ And now taste with this
อือฮึ
อือฮึ
I'll try the ไส้อั่วนะครับแต่ไส้อั่วหอมมากเลยครับ
โอเคหอม หอมมากมองตอนตัดอะค่ะได้กลิ่นออกเครื่องแกงหมดทุกอย่างเลย
อืม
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 อืม ทำยาใหญ่อะ
อืม เข้ากันมากเลยครับ
นะคะลูก
ไส้อั่วกับน้ำพริกหนุ่มวันนี้อืม
อืม
อร่อยมากครับ
อืมทุกอย่างของเราวันนี้โอเค
โอเคครับ Goes very really well together,
อือหือ
the
หมอ
sausage and the น้ำพริกหนุ่ม
ค่ะหมอมองว่าไปได้ดีกว่าแค่หมูด้วยซ้ำเนาะ
ใช่ครับ
นะลูกนะ
เมื่อกี้รสชาติเหมือนกับมัน complement กันแบบช่วยดึงรสชาติมากขึ้นครับอร่อยเลยครับ
นะคะ ค่ะเยี่ยมเลยแล้วก็ที่เหลือก็เป็นผักสดก็ได้ผักต้มก็ได้ผักนึ่งก็ได้นะคะ
ครับ
ทำทานเองที่บ้านก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้มันไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่หรือว่าสะอาดที่สุดนะคะ
ครับผม
แล้วก็ผักทั้งหมดเนี่ยที่ได้มาก็จากอตกเช่นเคยนะคะเดี๋ยวให้ลูกขึ้นเบอร์พี่คิมไว้ให้นะคะ
ครับ ครับ
งั้นวันนี้เราสองคนแม่ลูกไปหม่ำๆไปจกข้าวเหนียวกันก่อนนะคะ
อร่อยครับ
เจอกันเสาร์หน้าค่ะ
สวัสดีครับ